นี่ก็เป็นวันสุดท้ายของการทำงานที่อังกฤษแล้วนะทุกคน คุณเขามีถ่ายแชร์ปลาวาฬกับมาริโอนะ แล้วรถคือหล่อมากเท่มาก เดี๋ยวเราไปดูคุณเขารีวิวรถกันนะทุกคน
มาดูนะครับว่าผมอยู่ที่อังกฤษเนี่ยผมใช้รถอะไร นี่เป็นไงพามาดู มองไรฟานมองไร มองไรฟาน นี่ไงไง
ตามดิ
ฮะอ่ะดูดูดู นี่โอ้โหข้างในดู พวงมาลัยดู ดูเกียร์นี่เป็นไง ถ่ายแชร์ปลาวาฬเอาไว้คุ้มเช่ามาแล้ว ลงทุกแพลตฟอร์ม
แล้วอันนี้ก็คืออย่างที่บอกไว้ว่าเป็นวันสุดท้ายนะทุกคน แล้วก็คงจะเป็นตอนที่ถ่ายแชร์ปลาวาฬด้วย
ทำงานวันสุดท้ายครับพึบพึบครับพึบพึบครับพึบพึบครับ เหลืออยู่สี่คน
อ๋อมึงก็กดลงมาเอาเบาะลงเนี้ย
แล้วทำไม ทำทำทำไมเพื่อนนั่งแล้วเหมือนรถมันแคบอ่ะ
ไม่กูเอาใกล้หน่อยกูกูกลัวไง
ฮะ
รถมันใหญ่ไง ใช่ปะล่ะ
เอาละโอตาโอตาอยู่นี่เพื่อนปุ่มอยู่นี่
อ่ะ มึงดูระดับมาริโอไอ้เหี้ย
ปุ่มอยู่นี่เพื่อนรักไม่เขาขับรถวินเทจไง
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพลิกพลิกจอพลิกไอ้สัตว์
แม่งเจ๋งว่ะจอแม่งพลิกมา
ฮะ จอพลิกมาเมื่อกี้จอพลิกมา
เออเห็นไรแล้ว นี่จอพลิกนะ
เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนพวงอะไรด้วยเลื่อนพวงอะไรด้วยนะ
เออไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่เป็น
ต้อง search ว่าอะไร
ถึงแล้วนะครับบิ๊กเบนฮะ
Four Season เหรอ เพราะระบบไป search โฟมด ไอ้เหี้ย
Four Seasons นี่เฮ้ย
ขอบคุณคุณมาริโอด้วยนะฮะ โอ้ โห
Four Season เหรอ
รถดีมาก
Four Season อะไรนะ Four Season
เออโฮม
เป็ดปะวะ
เป็ดดิ ไปกินเป็ดไง
ไม่ใช่โรงแรมนะไอ้เหี้ย
Four Season ลอนดอนเออขึ้นโรงแรมเลย
เอ่อยังไม่เสร็จ
Four Season ลอนดอน แต่มันมันมีหลายสาขาเราอยู่สาขาไปสาขาไหน
สัญญาณมันไม่ดี
คนนั่งนี่กันตัวสองคน Well, we'll catch up. What we'll do is โกบอยแล้วนั่งตรงนี้ไม่ได้อยากนั่งข้างในหรือนั่งข้างนอก
เอาเอาที่ไอไอไอที่มันมีไหนบอก มีจอทีวี
มีจอทีวีข้างในไงในบาร์
จอทีวีเออ
ไปดูไหม อยู่กับนี่นะครับโอ้ยครบ โกหนึ่งพันคนแล้ว
เออ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ดูบาร์ดิ สี่โมงเย็นมืดละ อ๋อบอลยัง ยังไม่ไม่เปิด
ไม่ได้เปิด
งั้นนั่งข้างนอกก่อน หรือนั่งตรงนี้ก่อนไหมล่ะ
มึงนั่งเก้าอี้ที่มันแบบมีมีไอไอไอตัวกันร้อนไอตัวกันหนาวอ่ะ
นี่ถ้าดูกันหนาวก็ตรงนี้ไหมล่ะ
เออ
ดูนะครับตอนนี้บรรยากาศโอ้โหโกพันห้าแล้วโก โอ้ผมไม่ใช่คนเดิมที่คนดูสี่ห้าสิบคนแล้วนะ เฮ้ยโกพันเจ็ด
ไม่ TikTok มันมันแป๊บเดียวแหละ
เต็กพันติ๊กเอ่อเต็กเดียวอะไรแล้วไอ้เหี้ยมันต้องดังอะที่คนดูเยอะขนาดเนี้ย
ดังเรื่องอะไร
พันแปดพันแปดแล้วโกเร็ว พันแปดแล้วนั่งนี่แม่คนสวย นั่งข้างคนสวยด้วย ดูหญิงเลยครับ
อ๋อเขาบอกว่าให้ระวังกระเป๋า
เอาเหรอ
เออ
โจรเยอะเหรอ
ตำรวจตำรวจมาบอกว่าระวังกระเป๋านะระวังกระเป๋านะ
เอาเหรอโจรโจรเยอะ โจรเยอะเขาบอกให้ระวังกระเป๋า งั้นเราต้องนั่งตรงไหนดี สองพันหนึ่งร้อยคนเลยนะครับสวัสดีครับ นั่งตรงไหนดีโกบอยหรือนั่งตรงนี้ไหม
เออเออดูก็ได้ดูนู่นนู่นที่มันมี
เขาบอกให้ระวังกระเป๋าจริงๆนะเนี่ย
ใช่
เขาบอกให้เก็บกระเป๋าเลยอะนั่งแบบห้ามถือกระเป๋าเลยอะ
เฮ้ยเราเข้าไปข้างในไหม
เพราะอะไรวะ
หรือว่านั่งข้างนอก
แต่จริงอะอยากนั่งบาร์เมื่อกี้ หรือนั่งตรงนี้ก่อนไหมล่ะ เอาไหมนั่งตรงนี้ก่อนก่อนไหม
ส่วนอันนี้คือคุณเขามีดูบอลด้วยนะ ตอนแรกก็เหมือนจะดีใจนะทุกคน คงคิดว่าจะชนะไปแล้ว แต่สุดท้ายผลไม่เป็นอย่างที่คิดเลย เศร้าไปตามๆกัน แล้วก็ไปกินข้าวกันนะทุกคน ที่นี่คือร้านอาหารไทยนะ
นะครับคุณที่
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
รักมากครับ
<laughs>